อะไรนะครับ เห็นจอ แอล อี ดี แล้วนะครับ อ่า เออ ลืม ลืมไปเลย
อ๋อที่นี่เหรอครับ
ของที่นี่ครับ
ตรง อ๋อเดอะมอลล์ใช่ไหมฮะเห็น
ใช่
อ๋อ
คือตอนที่มาจากกรุงเทพก็มีโอกาสได้ผ่านที่ เอ่อ เดอะมอลล์โคราชนะครับ แล้วก็ได้เห็น จอ แอล อี ดี ด้วยนะครับ ก็ต้องขอบคุณ พี เอฟ ซี โคราชนะครับทุกคน สำหรับเซอร์ไพรส์นะครับ น่ารักมาก ๆ เลย ขอบคุณจริง ๆ นะครับ ทุกคนนะครับที่ มีส่วน ร่วมด้วยนะครับ อะไรนะครับ ดอมปริยอง ฉลองกันเลยดีครับ ฉลองเลยดีครับ
ให้ แอล ซี ดี เอ่อ
ฉลองเลยดีครับพี่เบียร์
ฉลองให้กับ แอล อี ดี แล้วกันนะ
แอล อี ดี แล้วกัน
ฉลอง แอล อี ดี
ใหญ่เบิ้ม
ใหญ่บึ้มนะครับที่จังหวัดโคราชเอ้ยจังหวัดนครราชสีมา
ราชสีมาครับ
<laughs>
โอ้มีให้ตังค์ด้วยขอขออ้าว เห็นแบงค์พันไม่ได้
อ่ะพี่ปอรับพี่ปอรับอ่ะ
ไม่เอาครับไม่เอาครับผมรับไม่ได้ถือศีลอยู่ ศีลอะไรวะ
เป็นพระเหรอครับ
ไม่ใช่
อ่ะ
เอาฉลองให้กับ แอล อี ดี นะครับ <laughs> ขอบคุณ พี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม
แล้วเราก็มีฉลองต่อครับพี่อา เรามีฉลองวันเกิดครับ
ครับผม
ฉลองวันเกิดกันอีกนิด
อ่ะมา
มีวันเกิดอีกนิดนึงนะฮะ
หนึ่งนะ
วันนี้มีวันเกิดของ
อืม
คุณโบ ชูคาโคราช พี่ปิยะ
นะครับ ก็
น้องวาว อยู่ตรงไหนกันครับ
อ๋ออยู่โน่น
มาช่วยกันร้องเพลงหน่อย Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. อ่ะนั่นแหละครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ ในวันนี้วันเกิดนะครับ มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ร่ำรวยร่ำรวยนะฮะ
ขอให้ ร่ำรวยด้วย
อ่าแล้วแบ่งผมด้วย
แวะ
อ่าอ่าไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
โอเค
ไม่ใช่แค่คนที่เกิดวันนี้นะครับ ขอให้ทุกคนเนี่ยแหละครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขมากๆนะครับ I love you. Happy birthday to you. Yes. <laughs> ว้าว นานๆทีได้มา จริงๆก็ไม่ได้นานทีนะ สามเดือนที
สามเดือนทีนะฮะ
ถ้าเดือนหน้ามาอีกได้ไหมครับ มาไหม อยู่บาร์ครับอยู่บาร์เดือนหน้ามาอีกนะครับ book คิว book คิวหน่อย จองหน่อยจองหน่อย ราคาอาจจะขึ้นนิดหน่อย แต่จองเลย <laughs> รักทุกคนนะครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับ ชาวโคราช ไม่มีใคร